สวัสดีทุกคนที่กล้าเปิดคลิปนี้ คืนนี้คุณกำลังจะได้ฟังเรื่องจริง ที่ถูกเล่าขานทุนมากกว่า สามสิบ ปี เกี่ยวกับศาลเจ้าร้างกลางป่าลึก ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตก และทุกคนที่เข้าไป ไม่มีใครเคยเหมือนเดิมอีกเลย แต่ขอเตือนก่อนนะ ถ้าคุณฟังคนเดียว ระวังเสียงกระซิบข้างหูของคุณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึกที่นครนายก มีศาลเจ้าร้างอยู่หนึ่งหลัง ศาลหลังนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งแต่พระอาทิตย์ตก เพราะชาวบ้านเชื่อว่าที่นี่เต็มไปด้วยวิญญาณไม่ไปผุดไปเกิด เรื่องราวเริ่มต้นจากเหตุการณ์แปลกๆ หลายคนเล่าว่าถ้าไปยืนเงียบๆหน้าศาลตอนเที่ยงคืน คุณจะได้ยินเสียงเรียกชื่อลอยออกมาจากด้านใน เสียงนั้นอ่อนหวานเหมือนคนรู้จัก แต่ไม่มีใครเคยเห็นเจ้าของเสียงเลยสักครั้งเดียว เก่ง ยูทูบเบอร์วัย ยี่สิบหก ปี ชอบล่าท้าผีและเล่าเรื่องลี้ลับ หลังจากได้ยินเรื่องนี้ เขาตัดสินใจทำคลิปพิเศษ เขาต้องการพิสูจน์ว่า เรื่องเล่านี้จริงหรือหลอก เก่ง เตรียมโกโปร ไมค์ไว ไฟฉายและขาตั้งกล้อง ตั้งใจจะบุกศาลร้างในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพราะชาวบ้านเล่าว่า คืนดาบนี้ เสียงกระซิบจะดังชัดที่สุด
เก่ง ตั้งกล้องและพูดกับคนดู
ผมอยู่ที่ศาลร้างกลางป่าลึกแล้ว คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ผมจะอยู่ตรงนี้สักพัก เพื่อดูว่าจริงไหมที่เขาว่ามีเสียงกระซิบเรียกชื่อ
ดังข้างหู เก่ง เก่งหันซ้าย หันขวา แต่ไม่มีใครอยู่เลย เขาพยายามตั้งสติและคิดว่าอาจเป็นเสียงลม แต่ไม่กี่วินาทีถัดมา เสียงเดิมกลับดังขึ้นอีกครั้ง เก่ง ออกไป เสียงนั้นดังชัด เหมือนคนยืนข้างๆหูเขาเลย
ทันใดนั้น ไฟฉายดับวูบไปดื้อๆ เสียงไม้ข้างศาลลั่น เอียดดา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  กล้องจับภาพเห็นเงาผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่มุมศาล เธอยืนหันหลัง ผมยาวปิดหน้า เก่งค่อยๆยกกล้องซูมไปที่เธอ ร่างนั้นเริ่มขยับ ช้าๆ แล้วหันหน้ามามองกล้อง ดวงตาเป็นสีดำสนิท เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังในหูฟัง และทันใดนั้น เงาก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง
เก่งตกใจ รีบเก็บอุปกรณ์และวิ่งออกจากศาล แต่ก่อนจะพ้นประตู มีเสียงกระซิบไล่หลังอีกครั้ง อย่ากลับมาอีก เช้าวันรุ่งขึ้น เก่งกลับไปดูฟุตเทจที่ถ่ายมา สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตัวชาไปทั้งตัว ในวินาทีสุดท้ายของคลิป กล้องจับภาพผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่หน้าศาล และเสียงแผ่วๆจากไมค์พูดว่า ครั้งหน้าเราจะรอเธอกลับมา
นี่คือเรื่องราวของ เสียงกระซิบจากศาลร้าง ถ้าคุณยังอยากฟังเรื่องจริงที่หลอนยิ่งกว่า อย่าลืมกดติดตามช่องคืนผีหลอก และเตรียมหูฟังของคุณให้พร้อม เพราะเรื่องหน้าเราอาจจะเจอกันในความมืด